ราเมงออกใหม่อีกแล้วนะครับทุกคน Samyang Buldak Hot Chicken Ramen นะครับทุกคนราคาก็อยู่ที่ สามสิบเก้า บาทนะครับทุกคนซื้อที่โลตัสนะครับเขาลดราคาอยู่นะครับทุกคนถ้าเป็นเซเว่นก็น่าจะ ห้าสิบห้า บาทนะครับ นะครับเรามาต้มชิมดูกันเลยนะครับ ว่ารสชาติมันจะต่างกันแค่ไหนนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกิ๊กกี้เอล Channel นะครับทุกคนวันนี้พี่ดาวก็จะมากินราเมงออกใหม่นะนี่นะครับทุกคน เป็นซองสีม่วงนะครับทุกคน มาครับเรามาลองชิมดูนะครับ ว่ารสชาติจะคล้ายๆกันหรือเปล่า หรือว่าจะเผ็ดมากไปหรือเปล่า คำแรกก็รู้เรื่องแล้วนะครับทุกคน รสชาติก็ เค็มๆหวานนิดๆเผ็ดสุดๆก็อร่อยนะครับทุกคน